สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับวันนี้จะมาดูวิธีการนี่แหละครับวิธีการหยอดถั่วนะครับหยอดถั่วดินนะครับถั่วดินหรือว่าถั่วราชินีนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นะ ก็ใช้คนหยอดใช้เครื่องหยอดครับ ถ้าเหมาก็เหมาไร่ละ800เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใช้คนหยอดแบบใช้จอบมันจะมีอีกแบบวิธีหนึ่งนะครับที่จะใช้จอบนะครับใช้จอบหยอดนั่นก็ไร่ละ800เหมือนกันแต่อันนั้นเปลืองคนงานครับเปลืองแรงงาน แต่นี่ครับมาดูวิธีการหยอด โอ้ต้องเดินไวด้วยนะครับผมนี่ไม่ทันแล้วเดี๋ยว <laughs> นะครับ ก็ปุ่มมันลงจะอยู่ราวๆประมาณ20นะครับ20เซนนะครับความห่าง20เซนนะครับนะ นี่นะครับ20เซน ถ้าใช้คนหยอดก็ต้องมีแรงงานเยอะครับเพราะว่ามันถี่นะการปลูกถั่ว การหยอดถั่วครับนี่ แหละครับ นี่ครับ ใครก็ทำได้นะครับนี่โอ้สบายครับอันนี้เครื่องทุ่นแรงนะครับแล้วเรา
ถ้าคนหยอดมาจาก10 กว่าคนนี่แหละ
โอ้ต้อง10คนขึ้นนะครับเนาะ
10 คน
ไหนจะคนจับเชือกอีกนะครับ
แล้ว
จะต้องใช้คนจับเชือกอีก
ก็จับจ่องตรงนี้เชือกนี่แหละ
ครับ
หยอดได้ช้า
ครับช้าครับอันนี้ใช้แบบนี้ครับเครื่องทุ่นแรงนี่ครับดูนะครับ โอ้นี่ครับดีครับ เหลือหมดแล้วนี่ครับ โอ้โหไม่ทันสิได้ ไม่เป็นไร นะครับดูครับดู ยังเหลืออีก2สายครับนี่ครับดูไว้ครับเดี๋ยว อันนี้ให้ดูสั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาถ่ายแบบทั้งวันเลยนะเดี๋ยววันนี้ดูกันนี้ครับการหยอดถั่วนะครับ ถั่วลิสงถั่วราชินีครับถั่วแดงได้หมดนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ก็นะครับถ้าเหมาก็จะเป็นไร่ละ800เหมือนกับใช้คนใช้จอบนะครับใช้คนที่ใช้จอบหยอดเหมือนกันครับแต่นั้นจะเปลืองสิ้นเปลืองแรงงานนะครับแบบนี้3คน วันนี้ใช้3คนนะครับเนาะ3คนเดินครับเดิน เท่าไหร่นะครับ5ไร่โอ้ครับ3คน
กดไป10 กว่าคนนี่แหละ
ใช่ครับ3คน5ไร่นี่สบายครับแต่ถ้าใช้แบบรุ่นหยอดแบบโบราณใช้จอบอันนั้นจะต้อง10กว่าคนนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวว่าอ๋อนี่ครับนี่ครับนี่ นะครับ
ถ้าลงช้าๆนี่เร็วก็เจ็บ
นี่ครับ ก็เพราะว่าอันนี้มันเป็นเสี้ยวแล้วครับเขา เนี่ยโอเคครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนี่นะครับดูวิธีนี่ถั่วครับถั่วอยู่ข้างในนะครับนี่เห็นไหมครับ
อันนี้สองอย่าง
ครับ
อันนี้ช่องใส่ถั่วอันนี้ใส่ปุ๋ย
ครับ
ถ้าจะใส่ปุ๋ยก็ถั่วพร้อมกันก็ใส่ได้
อ๋ออ๋อใช่
ช่องใส่ปุ๋ยต่างหาก
ครับ
อันนี้ช่องใส่ถั่ว
ครับผม อ๋อแล้วผมดูแป๊บนึง
ถ้าจะใส่พร้อมกัน
ใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้ใส่ปุ๋ย
ครับผม
ปุ๋ยก็ถั่วใส่พร้อมกันก็ได้
แล้วมันก็จะลงมาพร้อมกันใช่ไหมครับ
ลงด้วยกัน ตามหลุม
ครับผมครับผม โอเค นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาพี่นี่แหละขึ้นปก นี่นะครับโอเค
มุมมันอยู่
ครับ น่าจะมาเจอตั้งนาน <laughs> ครับดูไว้นะครับนี่ครับนะครับ
มาทำไมกันมัน
ก็มาถอนมันครับ
มันเนี่ย
ครับ
ลูกใครใส่
รถตะลินครับ ครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับนี่ดูวิธีการครับนี่ ถ้าใครอยากจ้างนะครับอยู่ฟินแลนด์อยู่อังกฤษอยากจ้างโทร add มาที่ช่องตอง8ครับเดี๋ยวพี่เขาจะบินไปหาเลยครับเนี่ย <laughs> มืออาชีพเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ สุดยอดครับสุดยอด ใช้เครื่องทุ่นแรงนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวดูครับดูอีกฝั่งนึงนะ นี่แหละครับ วันนี้พี่แกมาหยอด5 ไร่นะครับ5 ไร่3 คนนะครับแต่ถ้าใช้ การหยอดแบบใช้จอบแบบสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนั้นจะต้องเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็ยังมีอยู่จะใช้จอบแบบสมัยก่อนก็ต้องใช้แรงงานคนเยอะนะครับ ไร่ละ800เหมือนกันนะครับ ไร่ละ800เหมือนกันนะครับ
แพงลงทุนมาก
ใช่ไหมครับแบบนั้นนะครับ
มีเครื่องทุนแรงก็ประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับประหยัดค่าแรงเลยนะครับเนาะ
ค่าแรงแล้วก็ ซื้อจะได้ซื้อยาซื้อปุ๋ย
อ๋อครับใช่แล้วก็มันไม่เสียเวลาด้วยเพราะว่าเครื่องนี้มันสามารถผสมปุ๋ยทีเดียวได้นะครับเนาะ
ฉีด ได้
ไปในตัวได้เลย
มันมีแบบ ไม่ยังไม่ผสมปุ๋ย
อ๋อครับครับ
มันมีแบบธรรมดาอย่างนั้นนู่น
ครับมันเครื่องแต่ละเครื่องมันมีหลายแบบเนาะหลายชนิด
เฮ้ยแบบใหม่นะมันจะมีใส่ปุ๋ยพร้อมกันเลย
อ๋อครับครับ
หยอดถั่ว ข้าวโพด
ครับครับ
ได้หมด
อืมโอเคครับ โหนี่ฟังไหมนะครับพี่เขาบอกว่ามีแบบผสมทีเดียวเลย ข้าวโพดถั่วปุ๋ยรวมกันได้ แต่ว่าก็คือถ้าปุ๋ยก็อีกช่องหนึ่ง ก็
มันมีช่องใส่ปุ๋ยช่องใส่ถั่ว
ครับ อืม
ถ้าหยอดข้าวโพดก็ใส่ข้าวโพดก็ใส่ปุ๋ยถ้าไม่อยากเปลืองค่าน้ำมัน
อืม ครับไม่อยากเปลืองเวลา อ่า
ค่าเปลืองแรง
เปลืองเวลาก็รวบไปทีเดียวเนาะอ๋อครับผมครับผมโอเคครับ
รวบไปทีเดียวเลย
ขอบคุณครับมาแล้วครับเนี่ยผมจะมาดูนะวันนี้นะครับพี่แกมาเนี่ยครับจากโน้นนะ5 ไร่นะไกลนะครับไกลไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ โอ้นะครับทางโน้น5 ไร่มา3 คนนะครับนะ โอ้ครับนั่งอยู่โน่น3 คนเสร็จบ่ายโมงนะครับเสร็จบ่ายโมง3 คน นี่แหละครับผมจะให้ดูนะการดึงสายยางโหดูนะเป๊ะนะครับต้องดึงเป๊ะนะครับสายยางนะ เนี่ยดูครับ นี่แหละครับอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดใช้ แรงงานแบบสมัยก่อนนะครับ หรือว่าแบบรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีนะครับยังมีการใช้จอบการจับเชือกการใช้จอบแต่แบบนั้นอ่ะหนึ่งมันจะทำให้ ล่าช้านะครับล่าช้า แล้วก็หยอด เสียเวลาก็ต้องใช้แรงงานคนเยอะครับแต่มันก็ดีนะครับมันก็ดีแต่ว่ามันก็ดีคน ละแบบนะครับดีคนละอย่างนะแต่แบบนี้ก็จะรวดเร็วใช้แรงงานคนน้อย แล้วก็ประหยัดเวลานะครับ เพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องก็สามารถใส่ปุ๋ยไปด้วยนะ โรยปุ๋ยไปด้วยครับเนี่ยนะเห็นไหม โรยปุ๋ยไปด้วยก็ได้นะครับ หยอดไปโรยปุ๋ยไปนะครับ ทีเดียวจบนะครับนะ ถ้าใช้คน หยอดนะ ใช้คนหยอดแบบสมัยโบราณ ก็มาต้องมาโรยปุ๋ยที่หลังนะครับโรยปุ๋ยข้างที่หลังก็จะทำให้เสียเวลาอีกนะครับเราจะไม่มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นนะ นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตอง8ชีวิตเกษตรเกษตรนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะ ผมจะพามาดูอีก ผมจะพามาดูว่าการหยอดข้าวโพดโดยใช้รถหมุนเมื่อกี้เนี่ยนะมันสนุกแค่ไหน โอเคครับ ครับเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เขาหยอดเรียบร้อยแล้วถั่ว เห็นไหม นี่เขาหยอดแล้วอันนี้ได้เดือนหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ